โอเค เสียไปก่อนเลย
ใส่ยาพิษใส่มัน เออ ไปใส่ยาพิษใส่มันอีก
สู้ๆซ่าซ่าปาสังกาปาลังกี้
ไม่เออ
ยัดยาสิพิมพ์ยัดยึดยัดฟืนคืนชีพด้วยอย่าลืมดิ ลืมแล้ว ฟืนคืนชีพกับยา
เออมันแพง
มันใช้ระหว่างต่อสู้ได้
มันแพง
แต่ถ้ามึงแพ้มึงต้องกลับไปเริ่มใหม่ตรงนู้นเลยนะพิมพ์
อาบีเดียวกูตายตัวแล้ว ชิบหาย ไปเบรดิวอีกตัว
นั่นคือสิ่งที่กูจะพูด
เบเบดิว หวยเอ้ย
สู้ๆซ่าๆปากาปลังกี้ ยังไงบ้างเพื่อนเหงาไหมน่าจะเหงาแหละ
ให้มันติดพิษตายนั่นแหละให้มันติดพิษตาย
เออดูโหดเครียดยังไงไม่รู้สิ อืม มาแล้วนะเดี๋ยวพี่พาไปดูดเวล
เยี่ยม
ไอพิมพ์ไม่ดีใจ
กูชนะมันแล้ว
ดีใจแทบบ้าเชื่อนี่ อ่าโอเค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 พูดมา
ตูนโปเกมอนอยู่ไหน
นั่นไงตรงนู้น นู่น
ตรงไหน
ตามมาไอ้ไฟ
อ๋อเจอแล้ว
ไอ้ไฟ ตรงนี้ไปไหนอ่ะ
โอ้โหศูนย์ที่ดีดูเปลี่ยนไปนะเฮ้ยเดี๋ยวนะฝนตกทะลุหลังคาแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลย
อ่าอ่าไม่ถึงยังไม่ถึงที เออพี่มาเร็วเราต้องเตรียมตัวไปหาแจ็คสเปนเราต้องออกเดินทางต่อ เราต้องไปที่น้ำพิมพ์ <laughs> รับรองโปเกมอนเองตายหาเจ็บแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ซื้อยาก่อน
ยัดยาเราเยอะเลยเว้ยต้องยัดยาเยอะๆเลยเว้ยเพราะเราเดี๋ยวเราต้องไปสู้ยิมก่อนเว้ยก่อนจะไปอ่ะ เดี๋ยวไปยอมเดี๋ยวไปรอที่ยิมนะ
โอ้ยไม่เจออะไรหายอะ เอาไปอีกขวด
เดี๋ยวเราจะไป มาสู้กันไอ้กระโปง เจอกันตั้งแต่ต้นเกม
อีกขวด
งั้นตอนนี้โอ้โหเสียงเพลง เออ
เยี่ยม
เอ้ยอย่าบอกเราได้ยินธาตุไฟฟ้า เฮ้ได้ได้เปรียบมันจะจัดเลยเว้ยแม่เฮ้ยไม่ตายอู้
บอกได้เลยว่าโปเกมอนกูตายรัวๆแน่
เอ้ยนะ ใครแพ้ธาตุไฟวะก็จำมันเถอะ
อ่ะเซฟไว้ ตรงนี้เลย หน้ายิมเลยเซฟไว้หน้ายิมเลย เรียบร้อย
นี่ เฮ้ยเลเวลเก้าแล้วนี่เป็นไง
เฮ้ยโอ้โห ดักอย่างนี้เลยเหรอ
พี่บอกแล้วเดี๋ยวพี่พาไปดูดวิว แป๊บเดียวเลเวลเก้าแล้ว
โอเคมา นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เออช่างมันตี
ถ้าจำไม่ผิดมันมองว่าจะเกิด เหมือนมันจะเกิดมาจากโปเกม บอลนะ แต่เขายังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่ามันเกิดมาได้ยังไง
เกิดมาทำไม แกคือความผิดพลาด
อ๋อ พี เอ อาร์ ใช่ไหมที่เองเคยโดนก่อนหน้านี้
ใช่
มันคือสถานะ สตันเว้ย มันเป็นสถานะช็อก ถ้าโดนธาตุไฟฟ้าไปอ่ะ เออ นี่ เนี่ยถูกแล้วเนี่ย ปรสิตป้ามึงอ่ะ
<laughs>
อันนี้มันจะไม่เหมือนสลีปเว้ย มันจะถ้าโดนแล้วมันจะมีโอกาสตีโดนอยู่ บางครั้งก็ตีไม่โดน
อ่ะอ่ะอ่ะโร โรหายาเชเรง
เออโอ้โห
เร็วๆดิ คนเขาดิ
อ่าเราคิดว่านี่ไงเป็นธาตุเหล็กแล้วแหละพีม ไม่น่าใช่ธาตุไฟฟ้า กลับไปฮิวโปเกมอนแป๊บ
โอ้ยช้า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 อีเหี้ยช้า
ผมต้องการฮิวโปเกมอน ครับ
โอ้โหโปเกมอนนี่โอเคจัดไป
ด่วนๆเลยครับขอบคุณครับ
เออตีทีเดียวเฮ้ย
เช็คก่อนยิงหมดแล้ว
มึงเหลือเลือดแค่หนึ่งเนี่ยนะมึงเอาจริงดิ
เป็นเหมือนกูเลยเว้ย จะฮิวก่อนไหมหรือไปเลย งั้นเรานำไปก่อนนะ
แม็กมีไหมโอเค
โอ้ย ไอพิมพ์เองจำตอนเล่นแต่มีมิกได้ไหม
ทำไม
เนี่ย กู กูรู้สึกมันอยู่ตอนนั้นเลยเว้ย แล้วกูพอกูไปเห็นยิงโปเกมอน กูร้องโอ้ยเลยเว้ย เฮ้ย ไม่คิดจะใส่เสื้อหน่อยเหรอ หัวหน้ายิมไม่คิดจะใส่เสื้อหน่อยเหรอ เฮียหัวหน้ายิมไม่ใส่เสื้อ มาสู้กัน เร็วๆ เออ รู้แล้ว รีบมาสู้กันแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เอ้า กูใส่เสื้อนี่หว่า อ๋อ ธาตุเหล็ก ถูกแล้ว ธาตุเหล็กนะ ไม่ใช่ธาตุไฟฟ้า ไอ้แค่นี้ไม่ใช่ธาตุไฟฟ้า
ธาตุเหล็กมองหัวกู้ทีเดียว
โอ ไอ้ ไอ้ตืดตืดด้วย ไอ้ตืดตืด มันเร็วยี่แปด ไอ้พิมพ์ เวลยี่แปด
ชิบหาย
แค่ตัวเดียวเลย แค่ตัวแรกมันเลยว่ายี่แปดแล้วเว้ย ตีกบตัวแป๊บเดียวกับตาย
ว่านะ
โอ
ไปฟาร์มโปเกม้อนกันเถอะ
โอ้
<laughs> ไปฟาร์มโปเกมอนเถอะ
สู้สุดใจ สู้สุดใจ อย่างนั้นตีสักทีตีสักป้าชิต โอ้ยเหี้ย เลเวลยี่แปด คือเริ่มมาปุ๊บเลเวลยี่แปดปั๊บเลยเว้ย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปหาไอ้นี่
เออ
monster ธาตุพืชเอามาฟาร์มไว้
ยังไม่ถึงยิมธาตุน้ำเว้ย
ยังไม่ถึงยิมธาตุน้ำเหรอโอเค
โอ้นัดเดียวตายเลือดหกสิบแป๊บนัดเดียวตายเลือดหกสิบนัดเดียวตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเลือดหกสิบไว้นัดเดียวตาย ไม่เชื่อยังไปดูในคลิปได้เลยเว้ยเลือดหกสิบนัดเดียวตายเลย โอ้ power สองร้อย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
แรงจังวะเฮ้ย อู้เลือดเหลือหนึ่งเกือบตาย ใช้โดนใช้โดนใช้โดน
เหี้ย
เฮ้ยนั่นแหละ
อีสัตว์กังฟู อีสัตว์กังฟ
เหลือสองูตัวแล้วเหลือสองตัว ทุกคนนึกว่าจะง่ายๆเหมือนตัวอื่นไม่ใช่เว้ยยากชิบเป่งเลย ไม่น่ารอดเลย
อีสัตว์กังฟู
โอ้ยเหี้ยนัดเดียวตายเหลือเหลือตัวสุดท้ายแล้ว เฮ้ยน้องใหม่เทศกาลรับน้องใหม่ น้องใหม่มี skill อะไร เหี้ยน้องใหม่มันมีอยู่สอง skill
สัตว์กังฟูครับผม อีสัตว์กังฟูแล้วแล้วไอ้นี่ใครวะเนี่ย
เอ้ย เทศกาลรับน้องใหม่แม่
อีสัตว์กังฟ
ตายหากันหมดเลยู เฮ้ย
จี
ลดเลือดมัน
สัตว์กังฟู
ลดเลือดมันยังไม่ถึงครึ่งเลยเว้ยตายหากันหมดแล้ว
อาเช็ด ความพ่ายแพ้ของอีเทนครับผม
เฮ้ยน่ากลัวจัดเลยเว้ยเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวจัดเลยเว้ย นัดเดียวตายอ่ะ นัดเดียวได้หกสิบเลือดหกสิบแม่งตายเลยเว้ย น่ากลัว แล้วคือแต่ละตัวแม่งเลยแต่ละตัวของกูแม่งเลยว่าน้อยมากเลยเว้ย เชี่ยนี่ เดี๋ยวส่งหน่วยกล้าตายไปก่อนเว้ย หน่วยกล้าตาย โอเคน้องมา นี่เองมี skill พิษใช่ไหมเออไป
เดี๋ยวน่าจะต้องไปฟาร์มกระดาษแคทแล้วเลย
ไปข้างหน้าเลยเว้ยมี skill พิษก็ไปข้างหน้าเลย ฟาร์มโปเกมอนไปเถอะไอ้เหี้ยฟาร์มยังไงมันก็ไม่ถึงเลเวล มันฟาร์มนานนะเว้ยกว่าจะถึงเลเวลยี่สิบแปดอะ
ไม่เป็นไรตอนนี้เทอราแคทกูเลเวลไอ้นี่แล้วยี่สิบเจ็ด
แล้วก็ยี่สิบเจ็ดเหมือนกันเว้ยโดนตบนัดเดียวตายเหมือนกัน มาขอสู้ใหม่อีกรอบครับผมจะสู้ใหม่อีกรอบ
อย่างนั้นก็คือต้องมีเลเวลสักประมาณสามสิบอะถึงจะสู้มันได้ทั้งหมดอะ
คิดดูนี่แค่ยิมที่สามนะเว้ยยิมที่สามอ่ะ
อืม
มันจะตายหากันเช็ดแล้วเว้ย
แล้วไอเดียนตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
สู้ยิมอีกรอบ ทำให้มันติดพิษ ไม่ทำไมแกถึงโจมตีไม่โดนแกมันน่าผิดหวังแกมันน่าผิดหวังเพื่อน ส่งทุกตัวไปตายก่อนเลยเว้ยยกเป็นตัวหลัก อย่างน้อยทำ damage ใส่มันสักนิดก็ยังดีเว้ย สักนิดนึงอ่ะ ใช้ท่าพิษใส่มัน อย่างน้อยทำให้มันติดพิษซะ
โอเคนี่คือคุณหัวหน้ายิม
น่าผิดหวังว่ะเพื่อน เองทำ ใช้ท่าพิษใส่มันไม่โดน น่าผิดหวังที่สุด มันตีเร็วเว้ยปัญหา คือมันตีเร็วเว้ย
จีตัดกังฟูแล้วหัวหน้ายิมมันมีโปเกมอนกี่ตัววะ
สามตัว
ชิหายแล้ว
แล้วคือปัญหามันเว้ย ไอ้โปเกมอนตัวแรกเว้ย มันมี skill ที่ทำที่ถ้าโจมตีเราแล้วครั้งหนึ่งมันจะทำให้เลือดเราเหลือหนึ่งเว้ย
บ้า
ไม่ว่าจะเลือดเยอะแค่ไหนเว้ย นัดเดียวคือเหลือหนึ่งเว้ย แต่รับประกันคือหนึ่งแน่นอน
จีตัดกังฟู โอเคขั้นแรกน่าจะต้องส่งหน่วยกล้าตายไปก่อนใช่ไหม
เฮ้ย ส่งไอ้สองตัวแล้วก็ได้มันมีพิษหรือนอน